ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มถักกันเลยนะคะส้มใช้เข็มขนาด 1.75 นะคะ แล้วก็ใช้เชือกฟอกนะคะขนาดจะอยู่ที่ 2 มิลซึ่งเพื่อนๆถ้ามีเข็ม ขนาด 2 มิลก็นำมาใช้ได้นะคะพอดีส้มหาได้เป็น 1.75 ค่ะ เริ่มด้วยการคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะเราจะถักโซ่ในวงกลมค่ะ คล้องไหมขึ้นมาแล้วก็ถักโซ่4นะคะ 1 2 3 4แล้วก็พอ1คอนะคะในวงกลม โซ่1พอ1คอค่ะ โซ่1แล้วก็พอ1คอค่ะเราจะถักทั้งหมด8หลักนะคะ รวมหลักแรกก็คือหลักโซ่นี้ด้วยนะคะทำ8หลัก โซ่1โอเคครบ8หลักแล้วนะคะโซ่1แล้วก็ เรารูดก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปคล้อง ไป ลอดห่วงนะคะตรงโซ่ตัวที่3ของหลักแรกค่ะ ลอดห่วงมาเลยค่ะ แล้วก็เราจะ รูดให้ แน่นๆนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บไหมกันค่ะ ทีนี้ส้มจะเปลี่ยนสีนะคะในแถวถัดไปดังนั้นตรงนี้ก็จะตัดไหมค่ะเราล็อก1ครั้งนะคะเพื่อให้ ไหมจะได้ไม่หลุดนะคะ แล้วก็ตัดไหมค่ะ ทีนี้เราก็เก็บไหมนะคะเก็บปลายไหม ต่อไปนะคะส้มก็จะเปลี่ยนเป็นไหมสีเขียวค่ะ ผูกเลยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะทำโซ่นะคะ 1 2 ทำโซ่2แบบนี้นะคะ พอ1คอ แล้วก็รวบแบบนี้ค่ะ แล้วก็โซ่2ค่ะ ทำในช่องเดิมนะคะ อีก2ครั้ง พอ1คอ แล้วก็รวบ เราจะได้ พอ1คอแบบเป็นคู่แบบนี้นะคะ2อันในช่องเดียวนะคะ แล้วก็โซ่2ตรงนี้เราด้านหลังเราก็เก็บไหมไปด้วยนะคะ พอ1คอครึ่งเดียวก่อนนะคะ แล้วก็ทำอีกอันหนึ่ง แล้วก็รวบ โซ่2ทำอีกครั้งหนึ่งในช่องเดิมค่ะ นั่นหมายความว่านะคะใน1ช่องตรงนี้นะคะจะต้องมี2คู่นะคะ ทำต่อไปค่ะโซ่2เราจะไปช่องถัดไปนะคะ พอ1คอแบบครึ่งเดียวนะคะ ทำ2ครั้งแล้วก็รวบค่ะ โซ่2ทำลงในช่องเดิมค่ะ โอเครวบแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราทำครบแล้วนะคะ โซ่2ค่ะ แล้วเราก็ไปเชื่อมที่หลักแรกค่ะ ลอดห่วงมาเลยค่ะ โซ่1นะคะ ล็อกไหม แล้วเราก็ตัดค่ะ ด้านหนังนี้เราก็เก็บไหมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ในช่วงลายถัดไปนะคะ ส้มจะเปลี่ยนเป็นไหมสีฟ้านะคะ เราก็ผูกเชือกเลยค่ะ ในแถวนี้นะคะ ส้มจะพาทำกลีบดอกนะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่3นะคะ แล้วก็ ในช่องนี้เราจะถักพอ1คอ อีก4หลักนะคะ รวมหลักโซ่ก็จะเป็น5หลักค่ะ ถักพอ1คอนะคะ เพื่อที่จะทำกลีบดอกค่ะ เมื่อเราได้ครบ5หลักนะคะ เราจะใช้เข็มนะคะ สอดไหมแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะทำให้เป็นกลีบดอกตุมๆนะคะ หลังจากนั้นโซ่2นะคะ ถักในช่องถัดไปค่ะ โดยถักพอ1คอนะคะ5หลักค่ะ 2แล้วนะคะ พอ1คอที่3ค่ะ 4อันสุดท้ายค่ะ พอ1คออันที่5นะคะ แล้วก็ เราจะ รวบนะคะ แล้วก็โซ่2ค่ะ ทำในช่องถัดไปนะคะ พอ1คออันที่2 3 อันที่4นะคะ อันที่5เมื่อได้ครบแล้วนะคะ เราก็ รวบนะคะ เป็นกลีบดอกนะคะ แล้วก็โซ่2หลังจากนี้เพื่อนๆถักให้รอบเลยนะคะ ทำแบบเดียวกันค่ะ ตรงนี้ก็ถึงกลีบสุดท้ายค่ะ พอ1คออันที่5นะคะ แล้วก็ลอดห่วงมาเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ โซ่2ค่ะ ต่อไปส้มก็จะไปเชื่อมตรงด้านบนสุดของกลีบแรกนะคะ เราจะหาจุด โซ่ที่เป็นด้านบนสุดนะคะ แล้วก็ลอดห่วงมาค่ะ แล้วก็โซ่1นะคะ ล็อกไหม หลังจากนั้นส้มก็จะตัดไหมค่ะ เพื่อที่จะเปลี่ยนสีทำในแถวถัดไปนะคะ ตรงนี้ส้มก็จะขอแอบเก็บปลายไหมแป๊บหนึ่งนะคะ เวลาเราถักจะได้ง่ายค่ะ ไม่เกะกะ หลังจากนั้นส้มก็จะเปลี่ยนเป็นไหมสีชมพูนะคะ เราก็ผูกปลายนะคะ เพิ่มความแน่นหนานะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มถักนะคะ โซ่3นะคะ ตรงนี้ แล้วก็พอ1คออีก2ครั้ง ในแถวนี้จะเริ่มฟอร์มทรงของแพทนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ โซ่1ค่ะ ถักในช่องถัดไปด้วยพอ1คอ3ครั้งนะคะ อันที่2 3แล้วก็โซ่1ค่ะ ตรงนี้ส้มจะเริ่มสร้างมุมของสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ถักพอ1คอ3ครั้งนะคะ ในช่องนี้ อันที่3นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้เราจะทำโซ่2นะคะ ส้มจะให้ดูนะคะ ตรงนี้เราจะทำมุมนะคะ เพราะฉะนั้นในช่องนี้เราจะต้อง ทำโซ่2แล้วก็ ทำพอ1คออีก3หลักนะคะ ในช่องเดิมค่ะ 1 2แล้วก็อันที่3ค่ะ ตรงนี้เราจะได้มุมของสี่เหลี่ยมนะคะ ได้มุมแรกแล้วนะคะ แล้วก็โซ่1ค่ะ ถัดไปเราจะทำ พอ1คอ3หลักค่ะ ในแต่ละช่องนะคะ ในด้านของสี่เหลี่ยม1ด้านนะคะ เราจะมีพอ1คอที่เป็น3อันแบบนี้นะคะ อยู่ 3อันนี้อันที่1นะคะ โซ่1พอ1คอ 2 3โซ่1นะคะ พอ1คอ1 2แล้วก็อันที่3ค่ะ ตรงนี้เราจะได้พอ1คอที่เป็น3หลักแบบนี้นะคะ3อัน แล้ว ถัดไปค่ะ เราจะทำมุมของสี่เหลี่ยมนะคะ ในมุมที่2ค่ะ 3หลักแล้ว ตรงนี้ โซ่2นะคะ แล้วก็พอ1คออีก3อันนะคะ ในช่องเดิมค่ะ ตรงนี้เราก็จะได้มุมสี่เหลี่ยมอันที่2แล้วนะคะ แล้วก็โซ่1นะคะ ทีนี้เราจะถักให้ครบทั้ง4มุมเลยนะคะ เราจะได้แพทดอกที่เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆถักให้ครบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน ตอนจบแถวนะคะ มุมสุดท้ายนะคะ โซ่2ก็พอ1คอ 3หลักนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้มุมสุดท้ายค่ะ มุมที่4นะคะ แล้วก็โซ่1เรายังขาดพอ1คอ อีก3หลักนะคะ ที่เป็นชุดสุดท้ายของด้านนี้นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเชื่อมค่ะ โซ่1นะคะ ไปลอดห่วงตรงโซ่ ตัวที่3นะคะของหลักแรก ลอดห่วงมาเลยค่ะ แล้วก็ล็อกไหมนะคะ ตัดไหมนะคะ ในแถวนี้เราถักเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จัดระเบียบให้ เขาเข้าทรงนะคะ ปลายไหมนะคะ เราเก็บนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นในแถวถัดไปค่ะ ในแถวนี้ก็ส้มเปลี่ยนเป็นไหมสีแดงนะคะ ขึ้นต้น โซ่3นะคะ เป็นหลักแรก แล้วก็ถักพอ1คอ อีก2หลักทั้งหมด3หลักนะคะ ในแถวนี้เราจะถักเหมือนกันกับแถวสีชมพูนะคะ โซ่1พอ1คอ1แล้วก็อันที่2ค่ะ พอ1คอ3นะคะ แถวนี้ถึงตรงมุมที่เป็นมุมของสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อนๆก็ถักแบบเดียวกันค่ะ ให้เพื่อนๆถักชิ้นงานแบบนี้นะคะจำนวน8ชิ้นงานนะคะ ซึ่งส้มก็ถักให้ดูเป็นตัวอย่าง1ชิ้นงานนะคะ ตรงนี้ทำมุมนะคะ มุมสี่เหลี่ยม เป็นมุมแรกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ส้มจะพาขึ้นต่อดอกทำตัวกระเป๋ากันค่ะ